พุทธสวัสดีครับผมอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกนะครับผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณครับวันนี้พบกันนะครับในช่องของพรหมญาณ Official ซึ่ง ในโอกาสนะครับ วันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับในเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือนนี้นะครับผมก็จะมาดูดวงชะตาให้กับบุคคลที่เกิดใน ปี สิบสอง นักษัตรนะครับตั้งแต่ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอและกุลตามหลักของศาสตร์พรหมญาณพยากรณ์ซึ่งจะไม่อ้างอิงกับ หลักของศาสตร์จีนนะครับฉะนั้น คำทำนายนั้นจะเป็นคำทำนายเฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลที่เกิดในปีนักษัตรนั้นๆเมื่อก้าวเข้าสู่ปีนักษัตรจากมะโรงสู่ปีมะเสงเนี่ยชีวิตของคน สิบสอง ปีนักษัตรจะเป็นอย่างไรจากศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณครับดังนั้นนะครับใครที่ มีโอกาสนะครับก็ ลองนำไป พินิจพิเคราะห์พิจารณาและนำไปปรับใช้กับดวงชะตาของบุคคลที่เกิด สิบสอง ปีนักษัตรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราจะมาดูดวงปีนักษัตรแรกครับนั่นคือปีนักษัตรชวดนะครับเมื่อเปลี่ยนปีใหม่ไทยนะครับปีนักษัตรจากมะเสงแล้วเนี่ยชีวิตของคนปีชวดจะเป็นอย่างไรไปดูจากศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณครับ ไพ่ที่ขึ้นมาสามใบปีแรกนะครับต้องบอกว่าใบแรกคือไพ่พระแม่นางกวักฉะนั้นคนปีชวดนะครับปีนี้จะมีโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายที่ดี ปีนี้จะเป็นปีของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการทำงานด้วยเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานประจำรับราชการเอกสารต่างๆก็จะได้ข่าวดีในเรื่องของ โชคลาภการเงินการทองการเลื่อนขั้นและตำแหน่งที่ดี ส่วนแน่นอนครับคนที่ค้าขายการทำธุรกิจทั่วไปปีนี้ถึงแม้จะเศรษฐกิจไม่ดีแต่คนปีชวดก็ยังสามารถฝ่าว่ายทวนน้ำฝ่าวิกฤตทำให้ชีวิตการเงินการงานของตัวเองนั้นยังผ่านไปได้อย่างราบรื่นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เช่นเดียวกันครับปีนี้จะเตือนปีชวดว่าให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องช่องท้องระบบอุจจาระปัสสาวะและให้ใช้ความคิดสุขุมรอบคอบในการตัดสินใจในทุกๆเรื่องอย่าไวอย่าร่นเพราะว่าคนปีชวดเป็นคนที่ คล่องแคล่วว่องไวตัดสินใจแบบประมาทอันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะพลาดจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีปัญหาด้านการเงินการงานได้แต่ถ้าคุณมีความสุขุมรอบคอบเยือกเย็นทำการสิ่งใดก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ประมาทถือว่าชีวิตจะไม่พลาดเลยตลอดทั้งปี เช่นเดียวกันครับปีนี้คนปีชวดอาจจะยังไม่โชคดีในเรื่องของชีวิตคู่ดังนั้นใครที่ยังไม่แต่งงานยังไม่มีความรักก็ต้องบอกว่าปีนี้อาจจะ Lucky in Game นะแต่ Lucky in Love เนี่ยอาจจะต้องรอปีหน้า ทางนี้ทางนั้นคนปีชวดตลอดทั้งปีจะมีความกังวลกับเรื่องลูกน้องบริวารคนรักคนในครอบครัวซึ่งจะทำให้คุณมีความไม่ค่อยสบายใจในเรื่องราวเหล่านี้ ก็ขอให้ค่อยๆคิดค่อยๆแนะนำค่อยๆติดติดตรองค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับเพราะสุดท้ายเป็นเรื่องของความแค่กังวลเท่านั้น โดยภาพรวมคนปีชวดปีนี้ต้องบอกว่าการเงินการงานการใช้ชีวิตยังไปได้อยู่นะครับโดยเฉพาะอาจจะมีโชคลาภเรื่องการเงินการงานการทำธุรกิจซะด้วยซ้ำไปทั้งที่ทั้งทางที่สถานการณ์ด้านการเงินและเศรษฐกิจจะไม่ดีในทั่วประเทศและทั่วโลกแต่คนปีชวดก็ยังผ่านไปได้อย่างน่าสบายใจอยู่ครับนั่นคือดวงชะตาของบุคคลที่เกิดปีชวดครับ ถัดมานะครับเราจะมาดูดวงชะตาของบุคคลที่เกิดในปีฉลูนะครับเมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งชีวิตจะเป็นอย่างไร ย้ำอีกทีนะครับเราดูดวงตามหลักของศาสตร์พรหมญาณจะไม่อ้างอิงเรื่องปีชงปีฮะนะครับดวงสมพงษ์ของหลักศาสตร์ของจีนเพียงแต่จะจับไพ่ให้แทนคนที่เกิดปีฉลูว่าปีนี้ไพ่จะแนะนำอะไรที่เกี่ยวพันกับชีวิตของคุณและดวงของคุณตลอดปีมะเส็งครับไปดูกันครับ <coughs> บุคคลที่เกิดปีมะปีฉลูนะครับปีนี้ต้อง เหนื่อยหนักวิ่งวุ่นวายหาเงินในเรื่องของการทำธุรกิจการงานที่ไม่นิ่งเลย ก็เป็นปีที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟัน อีกปีหนึ่งพอสมควรเลยครับสำหรับคนที่เกิดปีฉลูเพราะยังมีรายรับรายจ่ายที่ยังไม่คงที่แต่การทำงานหนักการทำงานหนักความรับผิดชอบสูงนั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตตัวเองนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะครับพอขึ้นมาพระพิฆเนศทรงหนูและไพ่เสาหลักคือไพ่ท้าววิรุฬหก นั่นก็จะบอกครับว่าปีนี้คนปีฉลูเนี่ย อาจจะเหนื่อยกับการต้องวิ่งเต้น วิ่งหาเงินการทำมาหากินการติดต่อประสานงานการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการทำอะไรต่างๆมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เรียกว่าทำงานเป็น เกลียวหัวเป็นน็อตนะฮะวิ่งเป็นลิงเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วความสำเร็จความมั่นคงมั่งคั่งเนี่ยก็ยังส่งผลดีกับคนที่เกิดปีฉลูอยู่นะครับไพ่สามใบจะดีหมดเลยนะฮะ ไม่ดีอยู่ไพ่ใบเดียวคือไพ่หนุมาน กับไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการต้องเหนื่อยคนเดียวเป็นหลัก แต่การเหนื่อยและประสบความสำเร็จในไพ่ใบกลางนะผมยังถือว่าเป็นรางวัลและกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะครับ ฉะนั้นคนปีฉลูปีนี้เหนื่อยแต่สำเร็จถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ <coughs> เราจะมาดูดวงชะตาของบุคคลที่เกิดในปีขานนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับชาวปีขานนะครับ โอ้โหปีขานขึ้นเสือขึ้นมาเลยนะครับพระเสาร์นะครับก็หมายความว่าเป็นยังไงปีนี้คนปีขานนะครับก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องวุ่นวายเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ดิ้นรนกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดความสามารถที่ค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียว และการแบกรับภาระเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวหรือบริวารหรือการเป็นเสาหลักให้กับเรื่องของงานและเรื่องทุกเรื่อง ก็ยังเป็นปีที่ดูเหน็ดเหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้ดิ้นรนพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนปีขาลเป็นคนที่ไวคล่องแคล่วและต่อสู้ด้วยความเข้มแข็งแล้วก็มีใจที่มุ่งมั่นฝ่าฟันอยู่แล้วก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ทำให้คนปีขาลนั้นท้อหรอกครับ ถัดมาไพ่พระสุริราหูกับไพ่พระพิฆเนศราชาโชคเห็นไหมฮะ สุดท้ายผมเชื่อว่าความขยันความมุ่งมั่นความตั้งใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่คือความสำเร็จก็รออยู่เสมอ ปีนี้จะเป็นกำลังใจให้ชาวปีขาลเนาะ เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่เศรษฐกิจการเงินการงานคนปีขาลเนี่ยจะต้อง ฝ่าฟันวุ่นวายแก้ไขปัญหาต่างๆเหนื่อยมาก แต่สุดท้ายแล้วนะครับความเครียดความกังวลเหล่านั้นจะส่งผลในเรื่องของความสำเร็จพระพิฆเนศราชาโชคหมายความว่าถ้าคุณชนะ ท้อก็เป็นถ่านผ่านก็เป็นเพชรชีวิตก็จะสำเร็จได้อย่างงดงามนั่นก็หมายความว่าคนปีขาลถ้าปีนี้มุ่งมั่นตั้งใจและฝ่าฟันอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ได้ ความสำเร็จที่ใหญ่ยิ่งก็รอคุณอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเป็นกำลังใจให้นะครับคุณลุยคุณบู๊คุณอึดคุณถึกคุณทนอยู่แล้วคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจขยันอยู่แล้วคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการครับสำหรับคนปีขาลทุกๆคนครับ ถัดมานะครับสำหรับบุคคลที่เกิดในปีเถาะ ปีมะเสงคุณจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูซิไพ่พรหมญาณจะบอกอะไรนะครับ บุคคลที่เกิดในปีเถาะนะครับในปีนี้โอ้โหขึ้นไพ่ปีเถาะขึ้นมาเลยทีเดียวผมว่าเป็นปีชิวๆอ่ะ ปีนี้คนปีเถาะนะครับศาสตร์อื่นว่ายังไงไม่ทราบนะฮะแต่ว่าคนปีเถาะปีนี้ต้องบอกว่า พอขึ้นไพ่ปีเถาะของตัวเองเนี่ยหมายถึงปีเกิดตัวเองนะ ก็หมายความว่าเป็นปีที่ตัวเองสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขตามลักษณะดวงชะตาของปีนักษัตริย์ของตัวเอง ไพ่ปีนี้หมายถึงการเฉลิมฉลองการมีความสนุกสนานการมีงาน เลี้ยงงาน ลานงานที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จในทุกๆด้านชีวิตที่ดูรื่นรมนะฮะชีวิตที่มีความสุขการกินการเที่ยวการใช้ชีวิตอย่างมีความราบรื่น งั้นคนปีเถาะปีนี้ผมไม่ห่วงเลยแสดงว่าการเงินการงานความรักการใช้ชีวิตค่อนข้างดี ถัดมานะครับคนปีเถาะนะครับจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่คนรอบข้างอยู่เสมอ ฉะนั้นมีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือหรือบุญกุศลจะอุ้มชูให้คุณประสบความสำเร็จในในเรื่องนั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ใบสุดท้ายพญาราชสีห์ราศีสิงห์จะเตือนอย่างเดียวครับทุกอย่างดีหมดแต่ก็อย่าประมาท อย่าตัดสินใจที่บุ่มบามกล้าได้กล้าเสียหรือเสี่ยงจนน่ากลัว พูดง่ายๆปีนี้การเงินการงานทุกอย่างราบรื่นก็อย่าสร้างปัญหาให้ตัวเอง ไม่ใช่เงินเหลือก็ซุยซุยไล่ทิ้งใจทิ้งเงินไปลงทุนผิดพลาดอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ตัวเองนั้นประมาทเกินไปในการใช้ชีวิตถ้าคุณระวังเรื่องนี้ได้ทั้งหมดคนปีเถาะ ปีนี้น่าอิจฉาที่สุดครับเพราะจะมีการกินการใช้ชีวิตที่มีความสุขสนุกสนานตลอดทั้งปีครับ <coughs> ถัดมาครับคนที่เกิดในปีมะโรงนะครับจะเป็นอย่างไรในปีนี้ไพ่พรหมญาณจะบอกอะไรคุณไปดูกันนะครับ บุคคลที่เกิดในปีมะโรงครับไพ่มาแรกไพ่ขุนแผนนางพิมพิลาไลยนะครับใบที่สองราหูนะครับและก็ใบที่สามเป็นไพ่พระอินทร์นะครับ คืออย่างนี้ครับพอขึ้นไพ่สามใบอย่างนี้จะเตือนนะครับว่า คนที่เกิดปีนักษัตริย์ของปีมะโรงปีนี้ ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการ ใช้ชีวิตคู่ให้ดีเพราะจะมีปัญหาเรื่องของความเจ้าชู้มือที่สามความไม่เข้าใจกันในเรื่องความหึงหวงนะครับหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความไม่ลงรอยกันในเชิงของความรักอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างกันได้ ก็เรียกว่าปีนี้ถ้าเรื่องความรักอาจจะอึมครึมไม่ค่อยมีความสุขหรือไม่สำเร็จอย่างที่ควร แต่เมื่อขึ้นไพ่พระอินทร์นะครับปีนี้ผมไม่ห่วงในเรื่องของอาชีพการงานการเงินนะเพราะจะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ แต่ก็ไม่เสมอไปครับเพราะไพ่พระราหูขึ้นขั้นกลางนี่ก็หมายความว่ามันจะไม่ได้สำเร็จสูงสุดอย่างที่ตั้งใจแต่ก็ได้ในสิ่งนั้นพอประมาณหมายความว่ายังไง สมมติอยากจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะไม่ได้ได้ตำแหน่งที่ต้องการอย่างสมบูรณ์แต่ก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเลื่อนหน้าที่การงานที่ดีขึ้นตามลำดับเท่านั้นเอง ดังนั้นปีนี้คนที่เกิดในปีมะโรงต้องบอกว่าขอให้ชั่งใจยั้งใจไว้บ้างแล้วก็ขอให้ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็จะมีความสุขตลอดทั้งปี แต่ปีนี้ย้ำนะครับคนปีมะโรงนั้นเรื่องของสุขภาพกับเรื่องของความรักไม่ค่อยดีฉะนั้นหมั่นดูแลสุขภาพกายและใจให้มีความแข็งแรงและมีความสุขชีวิตก็จะราบรื่นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ถัดมาครับเราจะมาดูดวงคนที่เกิดในปีมะเสงครับซึ่งเป็นปีนักษัตริย์ของตัวเองนะครับจะเป็นอย่างไรนะปีนี้ชาวปีมะเสงนั้นต้องมาดูให้พรหมญาณ จะแนะนำว่าอย่างไรนะครับ ไพ่ใบแรกโชคดีของปีมะเสงนะคือไพ่ปีที่เรียกว่าเป็นปีแห่งความมั่นคงไพ่พระแม่ธรณีปีนี้ชาวปีมะเสงนะครับถ้ากังวลเรื่องการซื้อบ้านซื้อรถสร้างเนื้อสร้างตัวหรือจะผ่อนบ้านนะครับซื้ออสังหาริมทรัพย์ทำเลยครับ คุณจะมีโอกาสได้สิ่งเหล่านี้และผ่อนได้อย่างราบรื่นมั่นคงและประสบความสำเร็จครับมีเกณฑ์ได้ย้ายที่อยู่ไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยนะฉะนั้นเรื่องการงานเรื่องบ้านเรื่องที่ที่อยู่อาศัยจะเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับชาวปีมะเสง ปีนี้หมั่นทำบุญสุนทานเยอะๆครับเพราะบุญเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะทำให้คุณมีความสุขกายสบายใจปีนี้ชาวปีมะเสงถ้าเรื่องของเศรษฐกิจนะไม่กระทบคุณมากเพราะไพ่พระขึ้นนี่ก็จะบอกว่าการกินการอยู่การใช้ชีวิตเนี่ยก็จะสมถะเรียบง่ายไม่ ผิดพลาดไม่ล้มละลายไม่มีปัญหาเรื่องการเงินที่สูญหายมากมายนัก แต่ใบสุดท้ายครับปีมะเสงปีนี้เตือนเรื่องอะไรครับ การทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างที่ทำงานครอบครัวคนรัก หรือแม้แต่การมีคดีความการฟ้องร้องการทะเลาะเบาะแว้งในเชิงของกฎหมาย อันเนี้ยพยายามหลีกเลี่ยงไม่มีได้เป็นดีที่สุด ก็จะทำให้ชีวิตคุณนั้นมีความสุขทั้งเรื่องของการเงินการงานและการใช้ชีวิตโดยเฉพาะโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือการโยกย้ายที่อยู่ จะทำให้คนปีมะเส็งนั้นมีความมั่นคงขึ้นไปอีกใน ปีนี้นะครับ เตือนนะปีมะเส็งปีนี้เรื่องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการมีคดีความ ไปเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดครับ นอกนั้นถือว่าถ้าคุณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ชีวิตจะนำไปซึ่งความสุขความเจริญอย่างตามอย่างสวยงามตามอัตภาพ ตามวาระบุญที่ส่งผลครับ จากไพ่สัจธรรมอ่าถือว่าดีครับสำหรับปีมะเส็งครับ ถัดมานะครับ คนที่เกิดในปีมะเมียครับ เราจะมาดูดวงคนปีมะเมียหรือปีม้านะครับ บุคคลที่เกิดในปีมะเมียนะครับ เมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งแล้วเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้คุณจะต้องอึดถึกทน และก็ใช้ความขยันนำหน้านะครับ เพราะว่าเป็นปีแห่งการลุยบู๊ในการทำธุรกิจการเงินการงาน เพื่อให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จและยั่งยืนในบั้นปลายชีวิต ฉะนั้นปีนี้เป็นปีแห่งการ เรียกว่าขนขวายนี่ก่อนเนาะ มุ่งมั่นตั้งใจจะทำในสิ่งที่ ให้ชีวิตคุณนั้นมีรากฐานการใช้ชีวิตที่มีความสำเร็จอย่างยาวนาน ไปดูสิครับไพ่พรหมญาณจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม หรือมีสิ่งใดที่จะบอกจะเตือนนะฮะ ก็มาดูจากศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณ นี่เห็นไหมฮะชีวิตของคนปีมะเส็งนะ ปีนี้ชีวิตจะเรียบๆง่ายๆสบายๆนะครับ วางแผนสิ่งใดไว้ก็จะเป็น ผลที่ดีความสำเร็จเหมือนสายน้ำอยู่ตลอดเวลา การกินการอยู่การใช้ชีวิตจะมีความสุขมากนะครับไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาและไพ่ นะครับพระเทวฤาษีเห็นไหมคือจะบอกงี้ครับสิ่งที่ผมทายไปเนี่ยคือปีนี้คนปีมะเมียเนี่ยจะทำการสิ่งใดเนี่ยถือซะว่าเป็นการวางแผนเพื่อกำไรและความสำเร็จในบั้นปลายของชีวิตเนาะ ดังนั้นเวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจและวางแผนไปเดินตามไปด้วยสเต็ปที่ชัดเจนมั่นคงเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่อยู่รอบข้างคุณจะช่วยเหลือคุณประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายไม่พอ มันจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน ปีนี้ขอให้ลุยบู๊สู้งาน และวางแผนชีวิตให้ประสบความสำเร็จ เชื่อว่าคุณจะได้ผลตอบแทนในสิ่งที่คุณคาดหวังได้อย่างงดงามเลยทีเดียว ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับของคนที่เกิดในปีมะเมียครับ ถัดมาครับเราจะมาดูดวงสำหรับคนที่เกิดในปีมะแม่นะครับ ปีแพะนะครับ ว่าก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งแล้วจะเป็นยังไงบ้าง บุคคลที่เกิดในปีมะแม่เนี่ยสิ่งที่ผมห่วงอยู่อย่างนึงคืออะไรไหมครับปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วคุณปีมะแม่จะถูกหลอกง่าย ดังนั้นปีนี้ถ้าคุณมีเงินมีทองจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ระวังการถูกหลอกลวงถูกเบียดเบียนทรัพย์จากคนไว้ใจคนรอบข้างญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายการลงทุนที่ถูกคนอื่นหลอกลวงในสิ่งที่ไม่ชัดไม่ไม่ชัดเจนไม่มั่นใจอย่าไปทำถ้าระวังเรื่องเหล่านี้ได้นะคนปีแพะถือว่าเป็นปีที่อยู่รอดปลอดภัยและใช้ชีวิตใน safe zone มากที่สุดอีกปีหนึ่งนะครับอ่ะมาดูซิไพ่ผมอยากจะแนะนำอะไรคนที่เกิดในปีแพะนะครับหรือปี มะแม่นั่นเองครับเห็นไหมไพ่ขึ้นมา จะสอนให้รู้จักการอยู่ในครอบครัวการกินกันการกินดีอยู่ดีในชีวิตของสังคมเล็กๆนะครับสามีภรรยาครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยก็จะมีความสุขตามอัตภาพ นะครับอยากจะไปทำอะไรอยากจะเริ่มต้นอะไรก็เริ่มต้นได้และอยู่ได้อย่างมั่นคงไพ่ตอบชัดเจนมาก ฉะนั้นปีนี้นะครับจะบอกว่า ขอให้รักตัว อยู่กับคู่ผัวตัวเมียอยู่กับสามีภรรยาอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับธุรกิจที่ตัวเองทำได้อยู่กับบริษัทห้างร้านที่ตัวเองอยู่ได้สบายๆและอย่าวุ่นวายกับชีวิตอย่าถูกหลอกลวงอย่าไปลงทุนที่ผิดพลาดหรือแม้แต่การ นะครับตกเป็นแพะรับบาปเป็นเหยื่ออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเพราะไพ่สามใบนี้ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่ายและระมัดระวังตัวเองเนี่ยการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการกินการเที่ยวการเปลี่ยนงานการทำธุรกิจการซื้อบ้านซื้อรถจะทำให้คุณมีความสุขความสบายและมีชีวิตที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับสำหรับชาวปีมะแม่นะครับปีแพะถือว่าดีครับระวังเรื่องเดียวนะเรื่องถูกหลอกนั่นเองครับ ถัดมาครับเราจะมาดูสำหรับคนที่เกิดในปีวอกครับปีลิงครับ ว่าก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งแล้วจะเป็นยังไงปีนี้คนปีวอกจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นปีแห่งการดิ้นรนขวนขวายแล้วก็ต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องของงานการงานการเงินที่ค่อนข้างมาก ประกอบกับถ้าเกิดใครก็ตามที่มีหนี้มีหนี้มีสินที่ค่อนข้างมากมายในปีนี้จะเป็นปีที่ ต้องเรียกว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจเพื่อจะหาเงินในการชดใช้ในเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆแต่เป็นปีที่ดีนะเพราะว่าคุณจะมีงานมีเงินที่เข้ามาให้คุณทำได้ตลอดเวลาและไม่ขาดสายด้วยนะฉะนั้นรักษากายวาจาใจแล้วก็ความเข้มแข็งของร่างกายไว้เพื่อสู้งานหนักและมีกำลังที่จะสามารถหาเงินได้อย่างสบายๆไปดูไพ่พรหมญาณนะว่าท่านจะแนะนำคนปีวอกอย่างไรให้มีความสุขความสำเร็จตลอดปีมะเส็งในปีนี้ นี่ชัดเจนไหม เห็นไหมปีนี้เป็นปีแห่งการเคลียร์หนี้สิน อย่าสร้างหนี้เคลียร์หนี้เก่าอย่าสร้างหนี้ใหม่อย่าใช้เงินในทิศทางที่ล้มเหลวผมเชื่อว่าภาระอะไรต่างๆที่คุณแบกไว้คุณจะหาเงินชดใช้ได้อย่างทันท่วงทีและมีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นทำงานหนักเหนื่อยแต่สุดท้ายแล้วไพ่หนุมานขึ้นอีกนะฮะคุณก็จะลบชนะศึกนี้ เป็นในสิ่งที่ผมบอกเลยครับว่าปีนี้ขอให้ปีมะปีมะเสงเนี่ยขอให้เป็นปีที่ เรียกว่าฉันยอมเหนื่อยกายเหนื่อยใจแต่สุดท้ายฉันจะยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตของคนปีวอกนั้นมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากและหาเงินหาทองชดใช้หนี้และมีเงินเก็บเพื่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างงดงามอันนี้ผมถือว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเป็นกำลังใจให้คนเกิดปีวอกนะปีนี้คุณจะเหนื่อยจริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่รอคุณอยู่คือความมั่นคงความสุขความสำเร็จนะครับอะไรก็ตามชีวิตนั้นกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวชีวิตไม่ได้โรยด้วยลูกกีบกุหลาบแต่เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจและไปให้ถึงก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณปรารถนานั่นเองสู้ๆครับคนปีวอก เราจะมาดูดวงอีกสองปีนักษัตริย์นะครับนั่นคือปีระกาครับปีไก่นะครับบุคคลที่เกิดในปีระกาเมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเสงเนี่ยต้องบอกว่า อยากให้คุณใช้ชีวิตแบบ สมถะเรียบง่ายพอใจในสิ่งตัวเองมีอยู่อย่าฟุ้งเฟ้ออย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายโดยเด็ดขาดเพราะปีนี้การเงินคุณไม่ดี คนปีระกาย้ำนะ ปีนี้เป็นปีห้ามจับจ่ายใช้สอยสุรุ่ยสุร่ายเพราะจะกระทบกับภาพรายได้รวมของชีวิตของคุณจะทำให้คุณทุกข์และไม่สบายกายไม่สบายใจกับภาระด้านการเงินที่จะหนักหนาสาหัสดังนั้นอย่าก่อร่างสร้างหนี้สร้างสินอย่ากินใช้สุรุ่ยสุร่ายเพราะจะทำให้คุณมีปัญหา ไม่สบายกายไม่สบายใจได้ในอนาคตไปดูไพ่พรหมญาณจะแนะนำอะไรคุณครับ นี่เห็นไหม ปีนี้ให้รู้จักการวิ่งเต้น การขยันขันแข็งการต่อสู้การดิ้นรนนะฮะความมุมานะที่จะเอาชนะศึกให้ได้ นะครับถ้าคุณมีความมุ่งมั่นขยันขันแข็งปีนี้ผมว่าคุณรอดเพราะว่าดวงการเงินการกินการอยู่ของคุณปีนี้มันจะมีปัญหานิดนึงนะครับมันจะติดขัดแต่ไพ่แม่โพธิ์ศพเนี่ยก็ต้องบอกว่าต่อให้ติดขัดอย่างไรคุณก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างปาฏิหาริย์ ปีนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าคนปีไก่หรือละกาเนี่ยนะครับรู้จักการกินเก็บใช้ได้อย่างมีเหตุมีผลและไม่โดนคนหลอกลวงหรือไม่ใช้จ่ายจนสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยผมเชื่อว่าอาหารการกินการเงินการงานที่คุณหามาได้ก็จะส่งผลให้ชีวิตคุณนั้นมีเงินเก็บเงินออมที่อุดมสมบูรณ์และไม่ติดขัดมีปัญหาด้านการเงินการงานอะไรก็ตามก็จะผ่านไปได้ดังนั้นปีนี้ยังเป็นปีของการ เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตแบบสุ่มเสี่ยงอยู่นะยังขึ้นขึ้นลงลงลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ถ้าจังหวะไหนก็ตามที่คุณสามารถสามารถ balance ชีวิตคุณได้ ก็จะทำให้ชีวิตคุณตลอดทั้งปีเนี่ยมีความสุขกายสบายใจไม่ดิ้นรนขนขวายมากมายนักฉะนั้นอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะขยันขันแข็งกบอบออมแล้วก็อย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าใช้จ่ายเงินเกินตัวเนี่ยผมเชื่อว่าคนปีระกาเนี่ยถ้าใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอย่างมีความสุขชีวิตจะดีทั้งตลอดทั้งปีแต่ถ้าไม่ทำในสิ่งที่ผมแนะนำตัวใครตัวมันนะปีนี้คุณจะเหนื่อยลากเลือดในการหาเงินแล้วก็ชดใช้หนี้สินการกินการอยู่ที่สุรุ่ยสุร่ายนั้นอย่าง สายตัวแทบขาดเลยทีเดียวฉะนั้นย้ำนะครับคำทำนายนั้นเป็นการตักเตือนแนะนำถ้าคุณนำไปทำและปรับใช้ก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญรุ่งเรืองอย่างยาวนานและมั่นคงครับ เรามาดูดวงนะครับสำหรับบุคคลที่เกิดในปีจอครับหรือปีสุนัขในปีหมานะครับปีนี้คนปีจอถือว่าเป็นปีที่อยู่ใน safe zone อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นปีที่เรียกว่า ทรงๆโซโซการกินการอยู่การใช้ชีวิตการเงินการงานเนี่ยไม่ถือว่ารุ่งแต่ก็ไม่ถือว่าร่วงก็เรียกว่าอยู่ในภาวะที่สมดุลทั้งการใช้ชีวิต ผมถือว่าดีนะเป็นช่วงของการมีชีวิตที่ไม่มีปัญหาและวุ่นวายมากมายนะสิ่งที่ไพ่จะแนะนำอีกคืออะไรครับไปดูนะสำหรับคนที่เกิดปีจอเห็นไหม ปีนี้ถ้าเกิดอยากทำธุรกิจการงานอยากเปลี่ยนงานถือเป็นเรื่องที่ดีหรือแม้แต่การอยู่ที่ที่ทำงานหรืออยู่ที่เดิมหรือทำในสิ่งที่เดิมแต่เพิ่มเติมขยับขยายก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ปีนี้สิ่งที่ไม่แนะนำคือเรื่องของความวุ่นวายเกี่ยวกับชีวิตคู่คนรักนะครับฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการพลัดพรากการทะเลาะเบาะแว้งการหย่าร้างการเลิกลาเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยราบรื่นมากนักถ้าเรื่องการตั้งหลักตั้งฐานการทำงานการเงินผมถือว่าคนปีจอปีนี้อยู่ในภาวะที่สมดุลการกินการอยู่ค่อนข้างดีแต่เมื่อ work life balance แล้วก็ love ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าควรจะประคับประคองชีวิตคู่อย่างไรเพราะปีนี้ ดวงคุณจะมีปัญหาเรื่องของการกระทบกระทั่งความไม่เข้าใจกันในเรื่องชีวิตคู่ค่อนข้างมากไม่ว่าจะมีแฟนแต่งงานหรือเพิ่งคบกันก็จะต้องปรับตัวเข้าหากันเป็นอย่างดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะแนะนำแต่โดยภาพรวมของคนปีจอนะปีนี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะการใช้ชีวิตคุณนั้นจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าสมดุลสมบูรณ์และมีความสุขอย่างยาวนานตลอดปี มะเส็งครับ อ่าปีสุดท้ายครับปีกุลนะครับหรือปีหมูเมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเสงแล้วอาจจะเป็นหมูที่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับเพราะปีนี้สภาวะเศรษฐกิจการเงินการกินการอยู่ของคุณจะบีบคั้นครับคนปีหมูนะครับปีกุลปีนี้ต้องบอกว่าจะมีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องของการ ดูแลเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยคนรักคนในครอบครัวหรือบริวารนั้นค่อนข้างมากทำให้ปีนี้จะบีบเธอถูกบีบคั้นกดดันในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการงานการเงินค่อนข้างสูง ดูซิไพ่แนะนำเรื่องอะไรที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นสำหรับคนเกิดปีกุลเห็นไหม ก็จะแนะนำว่าตั้งหลักดีๆ จะใช้จ่ายจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรอย่าประมาทเพราะเสือที่หมอบอยู่ข้างๆหมายถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณตั้งหลักไม่ได้ตั้งหลักไม่ดีปีนี้เสือก็จะหมอบจะขบจะกัดคุณตลอดเวลา ไพ่กามเทพนะครับปีนี้ต้องบอกว่าคุณยังโชคดีที่มีชีวิต รอบข้างคนที่รักคุณช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่มีบุญกุศลที่คอยช่วยเหลือให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปต่างๆนานาไปได้เป็นอย่างดีแต่ปีนี้ราหูมันจ้องคุณอยู่เห็นไหมฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าคนปีกุลปีนี้ไม่ได้สุขสมบูรณ์อย่างที่ตั้งใจนะระวังเรื่องการตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของสุขในเรื่องของการเงินการลงทุนการถูกหลอกลวงหรือการใช้จ่ายที่เกินตัวหรือภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังการเงินตึงมืออะไรพวกนี้ยังเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่ รวมถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะคนปีกุลปีนี้จะกินอะไรดูแลสุขภาพให้ดีอาจจะมีเรื่องเกณฑ์ผ่าตัดหรือการเจ็บป่วยใหญ่กระทันหันฉะนั้นต้องระมัดระวัง ปีกุลปีนี้ไม่ใช่หมูสบายเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมูที่ต้อง ทุรนทุรายดิ้นรนทำมาหากินและก็ระมัดระวังตัวอย่าให้ใครทำร้าย นั่นคือสิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดถ้าคุณทำได้ในสิ่งที่ผมแนะนำก็ต้องบอกว่าปีนี้จะอยู่รอดปลอดภัยกับครอบครัวเล็กๆชีวิตที่มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอยู่กับบริวารครอบครัวที่คุณรักใคร่กันนั่นเอง เรียกว่าปีนี้ถ้าจะรอดก็รอดเพราะคนผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวคนรักที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณประสบความสำเร็จและอยู่ได้อย่างสมถะเรียบง่ายก็จะทำให้ชีวิตคุณสบายๆไม่วุ่นวายไม่มีปัญหาไม่เดือดร้อนย้ำนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องที่ผมแนะนำสำหรับคนที่เกิดปีกุลครับ และนี่คือคำทำนายของไพ่พรหมญาณนะครับศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามในการดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากปีมะโรงสู่ปีมะเสงในวัน สงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าจะนำคำทำนายนั้นไปพินิจพิเคราะห์นะครับและใช้วิจารณญาณใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถในการนำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการตัดสินใจในทุกเรื่องของชีวิต และที่สำคัญครับผมเชื่อว่าคนที่มีความเชื่อในการ ดูดวงนั้นสุดท้ายแล้วถ้าอยากให้ดวงชะตาชีวิตตัวเองดีก็ต้องคิดดีทำดีทำในสิ่งที่ดีนะครับพึ่งพาในสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดคือบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ และการสร้างบุญสร้างบารมีนั่นแหละจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขความเจริญตลอดทั้งปีทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับขอให้บุญกุศลคุณพระศรีรัตนตรัยรักษาเทพพรหมเทวาในศาสตร์แห่งพรหมญาณพยากรณ์คุ้มครองให้คุณเจริญรุ่งเรืองเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางธรรมและทางโลกสืบต่อไปในอนาคตครับพุทธสวัสดีครับ